ห้า สิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อไปที่ญี่ปุ่น จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย หนึ่ง ไม่ควรเดินหรือวิ่งบนบันไดเลื่อน สถานีรถไฟและสนามบินทั่วประเทศญี่ปุ่นออกมารณรงค์อย่างเป็นทางการว่าให้ทุกคนอย่าเดินบนบันไดเลื่อนและจับราวบันไดเลื่อนตลอดเวลา โดยผู้ใช้บันไดเลื่อนไม่จำเป็นต้องยืนชิดด้านใดด้านหนึ่งเหมือนๆกันอีกต่อไป แต่ให้ยืนในด้านที่ตัวเองสามารถใช้มือจับราวบันไดได้ถนัดที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายค่ะ สอง ไม่ควรส่งเสียงดังในพื้นที่สาธารณะ การเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น นับว่าเป็นมารยาทที่ต้องคำนึงถึงอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ซึ่งคนญี่ปุ่นก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงการส่งเสียงดังและไม่รบกวนคนอื่นในพื้นที่ส่วนรวม ทั้งบนรถไฟฟ้า โรงหนัง ห้างสรรพสินค้า และที่อื่นๆค่ะ สาม ไม่ควรให้ทิป ให้จ่ายตามบิล วัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นจะไม่มีการให้ทิปเหมือนกับวัฒนธรรมตะวันตก การให้ทิปนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่เสียมารยาทและเป็นการดูถูกพวกเขาค่ะ สี่ ไม่ควรแซงคิว คนญี่ปุ่นนั้นเคร่งครัดในความเป็นระเบียบอย่างมาก จะเห็นได้จากการต่อคิว ที่ถึงแม้ว่าแถวจะยาวแค่ไหน แต่ทุกคนก็จะยืนรอคิวกันอย่างมีวินัย และหากผู้ใดที่แซงคิวคนอื่นจะถือว่ามีความผิด ถึงขั้นผิดกฎหมายกันเลยทีเดียว ห้า ไม่ควรขอเซลฟี่กับเกอิชาหรือไมโกะตัวจริง เวลาที่เห็นเหล่าเกอิชาหรือไมโกะที่กิองในเกียวโต นักท่องเที่ยวหลายๆคนอาจจะรีบเดินเข้าไปเพื่อขอถ่ายรูปไว้อัพลงบนโซเชียล แต่รู้ไหมคะว่านั่นเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเธออยู่ในชุดเกอิชา นั่นแปลว่าพวกเธอกำลังอยู่ในเวลางาน และรีบเร่งเดินทางสู่สถานที่ทำการแสดง การขอเข้าไปถ่ายรูปจึงเป็นการรบกวนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Japan Guidebook เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากญี่ปุ่น